จัดกิจกรรมกันอย่างต่อเนื่องทุกวันเลยทีเดียวนะครับสำหรับงานสยามรวมใจไทยช่วยไทยนะครับที่จัดขึ้นณลานพาร์คพารากอนศูนย์การค้าสยามพารากอนครับซึ่งวันนี้ในกิจกรรมในงานก็มีการจัดทอล์กโชว์ด้วยนะครับจากนักพูดชื่อดัง พร้อมทั้งยังมีมินิคอนเสิร์ตนะครับจากโจก้องนูโวมาช่วยสร้างสีสันให้กับงานนี้ด้วยอีกด้วยล่ะครับ
พลังใจของคนไทย คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พลังใจของคนไทยคือศาสนาพุทธพลังใจของคนไทยคือคนไทยไม่มีคนชาติใดมีน้ำใจยิ่งใหญ่เท่ากับคนไทยคนไหนคนไทยและจะรู้ได้ไงถ้ามีน้ำใจคนไทยแน่นอนถ้ามึงจมกูก็ต้องจมเหมือนมึงนั่นแหละ
ก็ยินดีครับก็ได้มาช่วยๆกัน ผมเชื่อว่าเดี๋ยวคงต้องมีอีกบ่อยๆแน่เลยแบบเนี้ยไอ้แบบว่าการ น้ำลดแล้วคงต้องช่วยเหลือกันต่อ เดี๋ยวคงต้องมีงานที่ศิลปินต่างๆ หรือว่าใครก็ตามหน่วยงานไหนก็คงต้องมาช่วยกัน
ตอนนี้สถานการณ์ที่บ้านเป็นไงบ้างคะ
น้ำลดออกจากตัวบ้านแล้วแต่ว่าเข้าหมู่บ้านยังต้องใช้เรืออยู่ถนนนาวงประชาเลียบคลองประปา
มันมีผลกระทบต่อซิงเกิลใหม่ๆที่เราปล่อยออกมาบ้างไหมคะน้ำท่วม
ก็น่าจะมีนะครับเพราะเราลืมนึกตรงนั้นไปเลยเหมือนกันนะเพราะว่าเราไม่ได้คาดหวังเรื่องพวกนี้อยู่แล้วสมัยนี้ทำอัลบั้มทำดนตรีก็เพื่อว่าตอบความรู้สึกตัวเองกับแฟนคลับเก่าๆแต่พอเจอเรื่องน้ำท่วมอีกยิ่งลืมไปใหญ่เลย
อัลบั้มวางปุ๊บน้ำเต็มเลย หมดกัน
ทีมข่าว True Insight ก็ขอส่งกำลังใจนะครับขอให้สถานการณ์ดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับทุกๆวันเลยล่ะครับ